แอฟทักษอร รับคุย นนกุล ปีกว่าแล้วชมเป็นสุภาพบุรุษขอบคุณที่ให้เกียรติ แอฟทักษอรรับคุยนนกุลปีกว่าแล้วจากเพื่อนร่วมงานสู่คนของใจ ชมเป็นสุภาพบุรุษ ขอบคุณที่ให้เกียรติบอกความสัมพันธ์ติดจรวดน่ารักดีแต่ต้องใช้เวลา เป็นความสัมพันธ์ที่หลายๆคนคอยลุ้นคอยเชียร์มาตลอดสำหรับนางเอกสาว แอฟทักษอรและนักแสดงรุ่นน้อง นนกุล ซึ่งก่อนหน้านี้ฝ่ายชายได้ออกมายอมรับแล้วว่าศึกษาดูใจกันจริง ซึ่งล่าสุดด้านฝ่ายหญิงอย่างสาว แอฟ ก็ได้ออกมาเผยกับสื่อมวลชนแล้วว่า คุยกันจริง ตอนนี้สบายใจขึ้นมากๆ บอกความสัมพันธ์ติดจรวดน่ารักดี แต่คงต้องใช้เวลา พร้อมเอ่ยชมไม่ขาดปากฝ่ายชายเป็นสุภาพบุรุษ แต่แอบตกใจความชัดเจนเหมือนกัน แอฟทักษอรที่ได้มาร่วมงานสยามพารากอน The แอล ยู เอ็กซ์ อี Hall Opening C E L E B R A T I O N และให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนว่าสำหรับเรื่องความรักแฮปปี้ดีตอนนี้คุยกันอยู่ จริงๆก็คุยมาเรื่อยๆเริ่มจากเพื่อนร่วมงาน มันอาจจะเริ่มจากเรื่องงานซึ่งมันปกติ จนเวลาผ่านมาเรื่อยๆสักพักหนึ่งประมาณปีกว่าทำให้เราได้แลกเปลี่ยนมุมมองเรื่องอื่นๆด้วย มันก็พัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆที่เขาบอกว่าซึ่งใจตอนที่ตนซื้อของไปเยี่ยมตอนป่วย ตนไม่อยากบอกเลยว่าจริงๆตอนนั้นใครป่วยตนก็ส่งให้ ตนเป็นคนแบบนี้อยู่แล้วไม่ได้มีอะไรพิเศษ ถ้าถามว่าตรงไหนที่รู้สึกพิเศษมากกว่าเดิม ก็คงเป็นช่วงงานศพที่รู้สึกจริงๆว่าเขาเป็นห่วงเรา ถามว่าเป็นสิ่งที่ตั้งใจไหมที่ให้ฝ่ายชายออกมาพูดก่อน คือทางเขาจะออกตัวเสมอว่าเขาเป็นคนชัดเจน ก่อนที่เขาจะให้สัมภาษณ์เราก็คุยกันมาในระดับหนึ่งว่าเขาจะบอกแล้วนะว่าเราคุยกัน มีการรับรู้และตกลงร่วมกันบอกขำขำตนก็ไม่ได้คิดว่าจะชัดเจนขนาดนี้ เรื่องความสัมพันธ์ติดจรวดตนก็เชื่อว่าใครฟังก็คงยิ้มเหมือนตน ตนก็รู้สึกขอบคุณที่ให้เกียรติ ถามต่อเป็นห่วงเรื่องความห่างของวัยไหม แอฟบอกจะบอกว่าไม่คิดเลยคงไม่ได้ในประเด็นที่มีคนเป็นห่วงตนก็รับรู้และขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วง ยอมรับตอนนี้สบายใจขึ้น ก่อนหน้านี้ที่หลายคนเห็นไปทานข้าวด้วยกันตนก็บอกว่าใช่ มันเป็นช่วงที่เราต้องเรียนรู้กันไป แน่นอนความสนิทมันก็เพิ่มมากขึ้น ขอบคุณความเป็นคนชัดเจนของเขาที่ขอเป็นคนพูดก่อน สำหรับตนการที่เขาขอเป็นคนพูดก่อนไม่ได้แปลกใจอะไร เขาเป็นคนชัดเจนเป็นสุภาพบุรุษอยู่แล้วบอกสำหรับเพื่อนๆอย่างพี่หนุ่มกับแม่ชมพู่ เขาก็อะไรที่ตน happy เขาก็ happy บอกเขาก็กุมความลับนิดนึงส่วนแก๊งวันเกิดเขาก็รู้ทราบ ก็แซวเรื่อยๆจริงๆเพื่อนสนิทตนน่ารักมากอะไร happy เขาก็ happy ที่ดีเจเป้ ที่คอมเมนต์กันไปมาก็เพราะความสนิทก็เล่นกันปกติ ส่วนเรื่องมุมมองความรักของตนณตอนนี้ตนก็ยังเหมือนเดิม ตนเข้าใจทุกคนที่เป็นห่วงเพราะทุกคนเห็นเส้นทางชีวิตตนตลอดตนก็พูดมากตลอดว่าเรื่องของความรักมันคือสิ่งที่ดี มันเป็นกำลังใจให้เราออกมาเจอโลกภายนอกถ้าความรักเป็นตัวที่เพิ่มพลังให้เราตนว่ามันเป็นเรื่องที่ดีในชีวิตบอกตอนนี้ก็รู้สึกสบายมากขึ้น จากก่อนหน้านี้พยายามไปในที่ที่คนไม่เยอะแต่หลังๆไปหมดทุกที่ไลฟ์สไตล์เท่าที่รู้มาก็ไปกันได้ ถามว่าคาดหวังแค่ไหนตนว่าไม่ว่าครั้งนี้หรือครั้งไหนตนเต็มที่กับมัน เรื่องความคาดหวังมันตอบลำบากนะปัจจุบันตนเต็มที่กับทุกๆเรื่องเราก็อยากให้มันออกมาดี สุดท้ายผลตอบรับจะยังไงมันถือว่าเราทำดีที่สุดแล้ว ถามต่อตอนนี้ยังไม่มีสถานะแอปบอกค่ะส่วนที่เขาบอกมันจะข้ามขั้นไปเร็วมากตอนดูตนก็กรี๊ดเหมือนกัน ตนว่าสำหรับตนนนถ้าถึงขั้นที่เรียกว่าแฟนเราคงรู้สึกว่าเราพร้อมทุกอย่างแล้วจริงๆ ถึงได้มีสถานะการเป็นแฟนหลังจากนั้นมันคงเป็นเรื่องง่ายแล้วแต่สำหรับตนติดจรวดมันก็น่ารักดี แต่ในความเป็นจริงมันก็คงต้องใช้เวลาไม่ได้หมายความว่าสั้นหรือยาวแต่มันคือจังหวะเวลา บอกทุกอย่างยังไม่ happy ending แต่ก็ขอบคุณทุกคนที่คอยให้กำลังใจ ขอบคุณทุกการ support ไปไหนทุกคนจะบอกว่าเป็นกำลังใจให้นะตนก็เขินนะตนคิดว่ามันคงมาจากการที่เขาเห็นเรา happy ถามต่อชอบรูปถอดเสื้อหรือไม่ถอดเสื้อแอปบอกเป็นคำถามที่ไม่ได้เก่งข้อสอบเอาเป็นว่าแล้วแต่ทุกคนเลยตนก็ไม่กล้าก้าวก่ายเรื่องส่วนตัวเขาหรอกส่วนผ่านด่านปีใหม่ไหม เอาเป็นว่าปีใหม่รับรู้สำหรับตนปีใหม่และครอบครัวเป็นเรื่องสำคัญมากๆทุกคนในครอบครัวรับรู้ บอกตอนนี้มีงานคู่ติดต่อมาเยอะมากๆอนาคตคงมีแต่ตอนนี้แค่งานเดี่ยวแต่ละคนก็เต็มมากๆ